มื้อนี้ก็ได้เดินทางพุ่นละเขาป่ากล้วยพุ่นจักเพิ่นสิพาไปเฮ็ดอีสัง
ไปหาบ่งกล้วย
<laughs> ฮะ
ไปหาบ่งกล้วย
หาบงกล้วยได้ดิถ้า
ใจก็บ่อยากไปแหล้วเนาะคันไปก็แม่นปะพ่อแม่บ่มีไผเบิ่งแหละ
อ๋อ อืมเพราะว่า
น้องก็บ่ทันใหญ่
น้องก็ยังน้อยพี่น้องนี่วิธีหาเพิ่นหาซองๆเบิ่ง
เปิดเบิ่งเปิดมั้ย
เปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งเปิด
ว้าย
ว้าย โอ้โอ้โอ้ ทุกคนแม่เจ้า <laughs> บ่บ่บ่ก็ย่าน โอ้น้องเพิ่นบ่ย่านเลยทุกคนบ่ย่านนะลีบ่เนี่ย
บ่ย้าน
โอ้บ่งก็เล่นแฮงมือ
บ่ก็เล่นก็
คอยแฮงย่าน
ไม่
บ่ย้าน
บ่งก็เล่น
ยาน
บ่งอิหยังก็บ่ย้าน
โอ้โตใหญ่เนาะ นี่ทุกคน อ่าสบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมนะมื้อนี้มาพอกับเบาเล่เลยกะน้องหวานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เดินทางพุ่นละเขาป่ากล้วยพุ่น จักเพิ่นสิพาไปเฮ็ดอีสัง
ไปหาบ่งกล้วย
<laughs> ฮะ
ไปหาบ่งกล้วย
หาบงกล้วย อืม พาไปหาบงกล้วยพี่น้องเบาเล่ก็บ่เคยเห็นบงกล้วย
มันคืออยู่ตามกกล้วย
ดัก ดักแด้หั่นบ่
แม่น
บงกล้วยหรือว่าดักแด้พี่น้อง
มันคืออยู่ตามกกล้วย
มันอยู่ในกกกล้วยน้องเพิ่นว่าเนาะ ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อเป็นจังไดแน่เนาะบงกล้วย ย่างเข้าป่า ป่ากล้วย จักสิได้จักบ่ฮ้วยล่มไหน <laughs> สิได้อยู่บ่กะว่าน้อง
ได้อยู่ได้อยู่
มีอยู่เนาะ
ไปเบิ่งนำกัน
<laughs> เบิ่งนำกัน
เบิ่งนำกัน
อันนี้ก็มาถ่ายพี่น้องวิถีเนาะสาวลาวยาม ถือว่าแรงๆหน่อยหนึงแล้วเพิ่นบ่มีแนวกินเพิ่นไปพาเบาเล่ไปหาบงกล้วย ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง ทางบ้านนอก การหาอยู่หากินพี่น้อง นี่เบิ่งตะเวน ใกล้เลย ใกล้สิมืดค่ำแล้วเด้อ เดี๋ยวก็กลับแล้วทุกคนเนาะ อันนี้ก็มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง มื้อหน้า ถ้าเบาเล่บ่ได้ไปหาน้องเพิ่น แสดงว่า เบาเล่บ่ได้แชทหาน้องเพิ่นเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสินัดหั้นนะเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่น ลิ้นก็บ่สะดวกปานใดยามอยากตายก็ อยากตายก็ตายอยากได้ก็ได้นะเพิ่นว่ามันค้างๆจักมันเป็นอีสังบ่ฮู้เนาะ ได้ยิน แม่น้องว่าน้องสิไปไทยบ่
บ่รู้
ฮะ
น้องยังบ่รู้คือกัน
บ่ฮู้
โดย
อืม
คันไปก็บ่มีเงินแหน่คันไปก็บ่มีไผอยู่ช่วยเวียกพ่อแม่เดะ
โอ้ ใจก็บ่อยากให้ไปหั้นแหละน้องอยากให้แบบอยู่เรือนเนาะโอ้เฮ็ดจั่งใดเดะถ้า
ใจก็บ่อยากไปแหล้วเนาะคันไปก็แม่นปะพ่อแม่บ่มีไผเบิ่งแหละ
อ๋อ อืมเพราะว่า
น้องก็บ่ทันใหญ่
น้องก็ยังน้อยพี่น้องน้องเพิ่น
แม่น
จักสิได้ไปจักบ่เนาะ
โดย
ก็ฟังเบิ่งทุกคนถ้าได้ไปก็ บ่ได้เฮ็ดคลิปนำเพิ่นแล้วเนาะเก็บแต่ เอฟ ซี ไปหาเลาะเบิ่งอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่นอยู่ทางใด <laughs> ยังไกลเติบเนาะ
ยังไกลเติบอยู่
โอ้ ไปหาบงกล้วยดากแด้อ่ะไปพี่น้องเนาะอันนี้ก็ฮอดสถานที่ที่เบาเล่กับน้องหวานแถวนี้แหละ <laughs> แถวป่ากล้วยนี่แหละเนาะมาหาในอยู่แนวกินพี่น้องอย่าคิดเลิกเด้อนี่เพิ่นก็หาดึงแบบนี้แหละแต่ต้นมันจากสูงนี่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 มาเบิ่งทุกคนอันนี้นี่บ่
แม่น
โอ
แต่ว่าถ้าโตเขามันสิบ่มี
้
กล้องบ่ทันเห็นซ้ำ
ไปเอามานี่ดูมาจีเกียกออกมา
อืม
มาอันนี้กัน
ตัวนี้บ่มีเลย
กินได้ปะ
บ่มี
กินได้ขัวมัน
นี่ทุกคนนี่นี่เพิ่นเอิ้นว่า
ดวง
ดาก
ดวง
ดากดากหยังเลย
ดักแด้
<laughs> ดากแด่บ่แม่นบ่แม่นดากสาวเด้
ดักแด้ มันเป็นดวง
อันนี้คือดากแด่พี่น้องเนาะดากแด่คือว่าบ่งกล้วยเนาะ
แซ่บเลย
บ่ฮู้ว่าสิกินอะไรพี่น้องนี่
ขัวมัน
ขัวนี่วิธีหาเพิ่นหาซองๆเบิ่ง
เปิดเบิ่งเปิดมา
เปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งเปิด
ว้าย
ว้ายโอ้โอ้โอ้ทุกคนแม่เจ้า
แม่เจ้า
<laughs> ตาย่าน
น่ากลัวแท้
จะมาย่านมันเนาะ
บ่
เอ้ยเอ้ยว้าย
ว้ายยาย
โอ้บ่บ่ไหวดอกเว้ยอาจะถือเองบ่ไหวดอกพี่ๆน้องๆเอ้ยคลิปนี้จักสิจบจักบ่เด้อ <laughs> เป็นตาย่านคล้ายๆบ่งก็เล่นจะบ่ย่านบ่
มันก็เล่นกับบ่อยาก
โอ้โตใหญ่ทั้งตุ้ยอีกฮะ
เลยตัวนี้มีบ่
มีบ่โอ้ยพวก
ว้ายโอ้ย
อ่ะ
เนาะจับบ่
บ่ บ่บ่บ่ก็ย่านโอ้น้องเพิ่นบ่ย่านเลยแต่ผมบ่ย่านนะลีบ่เนี่ย
บ่อยาก
โอ้บ่งก็เล่นแฮงมือคอยแฮงย่าน
มันก็เล่นกับบ่อยาก
คอยยาน
บ่งก็เล่น
บอกอีหยังกับบ่อยากนะ
โอ้โตใหญ่เนาะนี่ทุกคนไอ้สังบ่มันแก่แล้วมันเป็นไอ้สังบ่มันแก่มันเป็นหยัง
มันเป็นดวงน้ำ
เป็นดวงโอ้ยหาแนวกินมีแต่แนวแปลกๆทุกคนน้องหวานเพิ่นพามาหาเบาเจ็บกะย่านจนห้ามหดเบิดแล้ว <laughs> เป็นจังไดคลิปนี้
ยานยาน
คลิปนี้เป็นจังได
บ่ไหวอันนี้
เป็นคลิปที่ตกใจเด้อพี่น้องแต่น้องหวานเพิ่นก็ซิวๆเนาะเพราะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ย้านเนาะมันอย่า
ดีนะดีนะเดี๋ยว
นี่อืมเพิ่นหาเปิดหาจีกแบบนี้แหละทุกคนโอ้
เบิ่งดิ
นี่ค่ะว่ามันอันนั้นน่ะมันเป็นเป็นนางไงตัวนี้มันตายคันมันบ่ตายมันเป็นนางมันก็
โอ้เป็นนางแบบนี้เนาะ
สิบินเป็นแมงกะเบืออะไรแบบ
โอ้ลักษณะจะแม่นแบบดวงของแมงกะเบือนะโอ้เพิ่นก็หาจีกหาอีสังแบบนี้เนาะ ถือว่า พาพี่พาน้องมาเบิ่ง การ หาแนวกินแบบ ที่แปลกที่สุดแหละ
ธรรมศาสตร์
บ่าวเล่ก็เคย บ่เคยถ่ายจักเทื่อนะแบบนี้นะ มีแต่น้องหวานแต่เพิ่นพามาหาแนวแปลกๆ
อยู่อยู่เทิง สูงเลยเต็มอยู่เทิงบ่เลยจะท้ายกินบ่
มาสิดึงให้ ตัวใดเนี่ย
จะไปเทิงนะบ่เลย
แม่นเบิดบ่เนี่ย นี่มันจะเกาะเกาะใบกล้วยเป็นอันนั้นนะมันจะอยู่หั่นแหละทุกคน โอ้ย จะหน่อยบางที่สิพาเพิ่น ให้เพิ่นทอดเนาะ ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นขัวอยากลองขัวอยากลองซีมนะได้บ่น้องคันได้หลาย
ได้คันโตมันข้าวบ่มีขี้มันสิได้อยู่แล้ว
โอ้ อยากเบิ่งมันสิเป็นแนวใดวะบ่เคยจักเทื่อแต่เกิดมาทุกคน โตด้วงนี่ก็อยากแบบว่า ขาวๆ ใหญ่ๆคือกับน้องเพิ่น <laughs> อืม
เฮ้ย
นี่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 บ่เจ็บดึงดึง
ใจ ใจโอ้
ดึงตัวนี้ มีบ่ตัวนั้น
ออกแล้วใช่
อืมก็มีตัวมีตัวบ่เนาะ
ได้บ่กูโดดได้บ่สำนี้เสียว
หืม ได้ได้
มันมันอยากวิทย์ยาก
มันจะคิดยามเนาะ
นี่
ยามเดือนยังมีหลาย นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว ว้าย
เอ้ย
จะย่านบ่ไหวบ่ไหว
อย่าเด้
เอานี่นี่นี่น้องหวาน
นี่นี่นี่จับนี่
เป็นมันสิออกแล้ว
โอ้ ตกใจทุกคนเอ้ย หาดึงดึงซอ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 งดึงดึงอยู่นั่นแหละ อืม ก็มีตัวมีตัวบอตัวออกนะ
บ่ระวังนะจะเบิ่งนั่นน่ะมันมีงูหยังย่าง
<laughs> มันมีงูที่ซองเนี่ยนะ
มันตายเบิดส่วนหลายบ่ตาย
อื ม
ถ้ามันบ่ตายเนี่ยอยู่ได้เป็นดวงขาวๆอยู่
พอแล้วสนิทลายเลยเป็นลายเลย
เขาสิเอิ้นว่าดวงฝรั่ง ดวงฝรั่งตัวขาวๆกินได้
อืม
นี่นี่นี่
เบาหลีก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะคลิป
นี่นี่นี่
แบบแปลกๆพี่น้อง นี่นี่นี่มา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 ออกแล้ว
ออกแล้ว
มีแต่ขี้มันพี่น้อง
นี่นี่นี่ นี่น้อง
มันบ่อยู่แล้วนะ
อ่า
น้องหวานเพิ่นก็พาเบาเล่กับเบาเจ็บมาหาแต่แนวแปลกๆเนาะ
นะ
แนวเฮ็ดให้ตกใจพี่น้องเสียขวัญ อ่ะได้อีกบ่ตัวน่ะ อ่ะสิพามาเบิ่งทุกคนเนาะ นี่แหละ ดากแด่
ดักดักจึงดักแด
ดากแด่หรือดักแด่
ดักเด้
ดักแด่นะบ่แม่นดากแด่
ดัก
นี่ โตดักแด่
หมดแล้ว
อืม
นี่เด่น เสียบแบบว่าแน่นอนแน่นอน
อืมมารุ่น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  อืมมันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
หน่อย อืม
มันบ่คันบ่
บ่บ่ค่ะ
อ๋อบ่คันดอก ดักแด้ ทางฝั่งไทยมีบ่เนาะถ้ามีก็คอมเมนต์หน่อยเด้อ ถ้า เอฟ ซี ฝั่งไทยมาลินนี่น้องสิให้น้องหวานเพิ่นพา เลาะป่ากล้วย เลาะป่ากล้วย บ่ได้เลาะเฮ็ดหยังดอกนี่แหละ เลาะหาแมงอันนี้ ดักแด้ ดักแด้ดักแด้ อืม ทางหมู่บ้านนี่ เขาเจ้าก็มักกินได้เนาะ
แม่น
ก็บ่ได้ขายบ่ได้หยังบ่เนาะ
บ่มันได้พอกินแหละมันบ่หลาย
อืม
พอได้กินซื่อ
บ่ว่ามีคนซื้ออีกแมงบงอันนี้
มีตั่ว
มี
มีแหละ
อ๋อทุกคน เบาเลยบ่แม่นจักเว้าดอก
เขาทอดขาย
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เขาทอดขายอยู่
ย้านย้าน เขาก็ขายอีก
เขาทอดขายเดะบางคน
เอ้า
บ่คันมาช่วงเดือนสิบเดือนสิบนี่แถว
เขาขายเขาขายเป็นธงบ่หรือเป็นกิโล
มันสิเป็นโลบ่มันเป็นอันนั้นตามบ่รู้
อืม บ่ว่าโลห้าหกสิบอีก
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดดอกเนาะ
แต่กี้นี่คันมาตอนเดือนสิบนี่แถวใบตายนี่มันอยู่ดี
อืม
ด้วงตัวขาวขาวบ่มีขีดอันนั้นแซ่บ
อ๋อ เพิ่นฮู้เด้พี่น้อง โอ้ยย้าน
ฮอดบ่
โตใหญ่เลยทุกคน อันนี้ ก็สิได้ถ่ายหาแบบบ่ดนเนาะ เพิ่นพามา มาเบิ่งซื่อๆเนาะมาเบิ่งวิธีหาแมงบงอันนี้นะบงดากแด้
ดัก
ดักแม่นดักแด้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายแบบ หาได้หลายดอกมันก็ค่ำแน่
เข้าหั้นเลย
ฮะ
ไปหาเบิ่งหมากบวบเลย
อืมไป มันก็ บ่ได้หลายเนาะ เพิ่น พามาหาซื่อๆทุกคน พามาเบิ่งวิธีหาดักแด้ตามใบกล้วยเนาะ เอาเลยก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็แบบนี้แหละทุกคน มันก็อยากวิดยามแล้วคือน้องเพิ่นว่าเนาะมันกายยามมันก็มีบ่หลายอีกอย่างต้นกล้วยก็สูงเนาะเบาเหล่ก็คนบ่สูงมันบ่ถึงหั้นนะ ก็เลย พ่อเนาะส่ำนี้เนาะมาถ่ายให้พี่ๆน้องเบิ่ง ทุกคนบาดนี้เนาะหลังจากที่ หาดักแด้ก็บ่ได้เลย
นี่
เก็บหมากบวบต่อ
มาหาอันนี้อีกพี่น้อง
เก็บหมากบวบต่อเนาะมาแกง
มักบวบโอ้ยพอดีงาม
อาหารแลงอาหารแลง
พอดีแซ่บเด้เนาะ
แม่นแกงใส่หน่อไม้อันนี้สุดยอดเลย
แซ่บเลย แซ่บบ่
แม่น แกงใส่หน่อไม้แซ่บ
มักบวบหอมบ่อันนี้มักบวบ
บวบ
ไห้บ่หรือมักบวบแบบอันนั้น
คือสั่นแท้
หมากบวบไร่
คือสั่นแต่มักบวบนี่ <laughs> ฮะ
หมากบวบไร่
ปกติมันยาวเลย
บ่มันมีหลายแบบตัวนี้มันสิแซ่บกว่าตัวยาว
อ๋อ
มันมีลายหลุดนะ
โอ้ตัวสั่นแซ่บกว่าเนาะ <laughs> ตัวสั่นแซ่บกว่าตัวยาวพี่น้อง
ดีใจเด้เอาเลย
หอม
ฮะ
ดีใจเด้
ตัวสันมันหอมเด้
ตัวสั่นมันหอมเหมือนว่า
ดีใจเด้
<laughs> มันตัวยาวเด้
ตัวยาวมัน สู้
ตัวยาวมันกินยาก
อยู่ในมีลายอยู่
อุ้ยทุกคน
อู้
ปลาโธ่
ปลามีแต่
มีแต่ตัวสั่นๆเลย
อู้
น้อยๆสั่นๆป้อมๆพี่น้องอ๋อ
พอดีแสบแกงใส่หน่อไม้ใส่
ผู้ดีแซ่บเนาะ
แม่นมื้อเที่ยงบ่ได้มาเก็บเนาะตอนแกงหน่อไม้
แม่เพียนเพิ่นบ่ได้มาเก็บทุกคน คักหลาย คักอีหลีแม่ใหญ่สี หึ
อ๋อ
เบาเล่แต่เคยเห็นหลายๆบ่อนอยู่มักบวบพี่น้อง แต่ว่ามาพ้ออยู่ทางบ้านน้องหวาน มีแต่มักบวบแนวสั่นๆแปลกตาทุกคน
แซ่บเลย
เพิ่นว่าแนวสั่นๆหันแซ่บแนวยาวๆหัน
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มักงอเหี่ยวคนนี้มักงอเหี่ยว
บ่แซ่บ
นี่นี่นี่
มักงอเหี่ยว
ฮะ
มากยัง
มักงอเหี่ยวงอเหี่ยว
อันยังงงเงี้ย
งอเหี่ยวแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ
โอ้ ใส่
มักงอเงี่ยว
แม่น
แซ่บไหม
แซ่บ
บ่บ่ฮู้พี่น้องนะ
นี่
กินดิบได้แค่ว่ากินดิบได้คือมักแตงเลย
อ๋
เละ
ซีมเลยซีมได้เลย
อ
ใส่
คือมักแตงกินได้เลยคือมักแตงกินดิบได้เลย
ได้ปะ
แซ่บแม่กินให้
บ่ว่าสิกินตัวนี้นี่
แค่นี้
โอเละ ทายรส นี่
อ่ะลองเบิ่งแบบว่ารสชาติเป็นจั่งใด
คือมักแตงเลย
โอ้หอมเลย
คือมักแตงเนาะ
หอมบ่
หอมนะ
คือมักแตงเนาะคือมักแตงเนาะ
คล้ายๆกับมักแตงบ่ หรือบ่
คือเออคือมักแตงคือมะเขือปนกันแบบลูกซอสนะ
อืมมีลูกซอสนำพี่น้องเนาะ
แต่ก่อนมีหมกถั่วช่วงดำนาจนเป็นขัวเลยแต่ว่ามันเกิดมันปลูกแล้ว
อื ม คัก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 ทุกคน
อ่ะลองสิ กินเลย หวาน กินเลย
ก็ยังคันคอนะ
บ่บ่คันบ่คัน
หมดนะ กิน สั่งกินกินกินเดียว
บ่
ไม่ได้ถิ่มโอ้
โอ้ตัวนั้นหน่วยใหญ่น้องหวานเอาบ่
น้ำใจ
หรือบ่เอาหรือปะมันแก่บ่ มันแก่เนาะ ปะแนวเนาะ
เฮ้ย
ปะแนวเพื่อ เอฟ ซี มาลินเพิ่นอยากได้แนวมักบวบสั่นๆอยู่บ้านน้องหวานมี
เอาไว้แนว
อืมเอาไว้แนวให้ เอฟ ซี
เจ้าปลูกเองบ่
แม่ปลูกไว้แต่พุ่นแหละ
พอแล้ววะ
เพิ่นเก็บก็เก็บมาแกงเลยเนาะ
อืมเก็บมาแกงเลย
แกงใส่หน่อไม้จั่งซี้
มักบวบน้อย ท้ายหลายๆบอนคือเว้าในหลายเทื่อเนาะบ่เจ็บเนาะมาพ้ออยู่นี่พ้อแต่มักบวบสั่นโอ้ย แต่ว่าน้องหวานเพิ่นว่ารสชาติ
พอแล้วสำนะ
ดีกว่า
กินเท่าไรคน สามสี่คน
มันพอมาอุ่นก็ได้
หาแนวกินหาดากแด้พี่น้องบ่ได้แล้วก็มาพา
มานะ
ไปเก็บมักบวบ นำเนาะ
ลองหาหมากบวบ
<laughs> ระวังงูเขียวเด้อ <laughs> งูเขียวพอดีเมื่อมาฮอดบ้านเลยทุกคน <laughs> โอ้ย กะม่วนเนาะบ่เจ็บมามื้อนี้เนาะ
ม่วนมั้
กะม่วนอยู่ทุกคน มากับเพิ่นสองคนนี่แหละทีมงานเฮา ทีมงานยูทูบเบอร์
นี่นี่นี่เห็นไหม
เห็นแล้วบ่ มันเป็นหยังวะบ่าวเจ็บนี่นะอยากยังอยากถามน้องบ่มันคือสั่นบ่บวบนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะมันสุดยาวแล้วบ่
ใหญ่สุดส่ำนี้นี่หน่วยใหญ่สุดเลย
โอ้
ไปไป
อะมาเบิ่งหน่วยใหญ่สุดเพิ่นว่าจงแนวอันนี้เนาะใหญ่สุดซำนี้เนาะมีแต่ทาแก่
ปัตตัวนี้นี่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 เก็บบ่เนี่ย
อืมมันเป็นมักบวบน้อยพี่น้องบางที เอฟ ซีมาลินมายาม
นี่นี่นี่ซอยกันนี่นี่
อืม บางที เอฟซี
นี
มาลิน่มายามเนาะอยากได้แนวก็สิจงไว้ให้เนาะมีแนวอยู่บ่
อยู่
มีอยู่จงไว้ให้ เอฟ ซี ทุกคนแนวมักบวบสั่นบ่เคยเห็นจักเทื่อเบาเลยกะมาเห็นอยู่บ้านเพิ่นนี่แหละบ้านจะกำ
จะกำลิบ
จะกำใหญ่
กำใหญ่ไหม
มีบ้านจะกำใหญ่บ่เจ็บบ่ตัวตีบตัวแลนเลยเนาะ
มีเลยจะกำลิบเลย
บ้านจะกำใหญ่เมืองท่าแตง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเลยบน
โอ้บ่เจ็บเพิ่นหามานเลยหาซองเลยอยู่
ตาดีนะเนาะมาทัน
สิเน่าบ่จ๊ะ
เฮ้ย
มันกระด้านเลยนี่มันเน่า
อ้า วหาแต่แนวกระดอกกระดันมาอีกตายแล้วบาดนี้
คือ
อ้ายบาดนี้
กลับบ้าน
พอแล้วเนาะ
แล้วแม่กลับบ้าน
อืม ดักแด้ก็ได้มักบวบก็ได้พอแล้วทุกคน
ได้
ได้กินแรงแล้วเนาะมีแนวกินแรงแล้ว
แล้ว
อืมแต่เว้นกับพุ่นใกล้เลย
ดีแล้ว
สี่โมง
ใกล้ตกดิน
ยังหา
รับขอบฟ้า
ให้เที่ยง
มาเฮ็ดเวียกกันสั้นอีกน้องพุ่นนะโอ้ยถือว่าสุดยอดแหละถ้าบ่าวเจ็บได้เมียซั่นนี่บ่าวเจ็บฮักบ่ขยันดุแบบนี้ฮักบ่
หักหัก
ฮักเนาะโอ้
หักหัวใจ
ตอนนี้ก็ฮักบ่
หลังนี้ตายก็ไปดี
ตอนนี้ฮักบ่
ตอนนี้นะยัน เอฟ ซี เสียใจ
อยาก เอฟ ซี อยาก เอฟ ซี หายเนาะไป
มาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อืมมาเพิ่นก็มานำซื้ออดืด <laughs> ไปทุกคนเมื่อเนาะมื้อนี้ก็มาถ่ายน้องเพิ่นพาไปหาหาอีสัง
ห้า
หาดักดักแด้ดักดักแด้
ดักแด้ ดวงกล้วย
ดวงกล้วยดักแด้พี่น้องก็มันจะวิทยามเลยคือน้องมันเพิ่นว่าเนาะเดือนใดน้องมันหลาย
เดือนเก้าหรือเดือนสิบมันสิหลายแหละ
เดือนเก้าเดือนสิบนี่มันสิหลายอันนี้แบบมันก็มีพอได้ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะการหาพี่น้องเบาหลีก็มาถ่ายแล้วเพิ่นก็เก็บมักบวบมาเฮ็ดแนวกินบ่มีแนวกินเพิ่นว่ายามมื้อแลงไปบัดนี้ฝากติดตามเบาเล่คือเก่าเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากติดตามรับชมเด้อให้พี่น้องให้กำลังใจเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมาเบาเล่มาเฮ็ดคลิปน้องๆบ่อยๆแหน่เด้อเพิ่นว่าอยากเห็นงามหลายเพิ่นว่าไปบัดนี้ทุกคน